วัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ปามนาดลำเพิด Official หรือว่า เอฟ ซี หลานน้องงิ่งครับ เรียบร้อยโรงเรียนฝรั่งแล้วครับ โรงเรียนจีนโรงเรียนมินบุรีครับ สถานการณ์ตอนนี้ฝนตกมาตั้งแต่ห้าโมงครับตั้งแต่ได้ไปไสมาไสอยู่ ตอนนี้ก็รินปล่อยๆครับ หลังจากที่ตกหนักว่างสองชั่วโมงที่แล้วครับ ตกตั้งแต่ห้าโมงขณะนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้วครับบ่มีที่ทาว่าจะได้เรียนต่อแล้วครับพี่น้อง ประกาศมาจากนุ่มโจ ผู้บริหารใหญ่แล้วครับ ตอนนี้คือสั่งยกเลิกแล้วครับพี่น้อง เจอกันไม่เที่ยวหน้าบุแล้วครับ เพราะอย่างมื้อนี้เหตุการณ์สุดวิสัยอีหลีครับ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องป้องไปทุกท่านที่ว่ามารอชมก็เชียร์ผลงานของเฮาครับ พี่น้อง โอ้สุดวิสัยครับมื้อนี้อุตส่าห์มาวันเสาร์ไหมครับ พี่น้องหยุดยาวหลายมื้อครับ อาทิตย์จันทร์พู้นละครับก่อนเปิดเทอมไม่เสียดายเนาะพี่น้อง อุตส่าห์แรงเชียร์แรงใจมาให้กันหลายๆคนไม่เอาแก้ผ้าติพู้นละครับ ตอนนี้ก็เล่นไปปล่อยอยู่เลยพี่น้องมึงดูพุ่นนะไปยัง แก้กางเกงบ่โอ้ยพุ่นละโอ้
เต็มไปล่ะ ชาร์จเร็ววะ
ได้เลยเต็มกำลังสิได้ครับ โอ้เสียดายแท่นพุ่นนะเอฟทรง เอฟ ซี เพิ่นก็มาถาครับโอ้ไหล
สรุปว่ายกเลิก
ยกเลิกแล้วครับ เรียบร้อยโรงเรียนฝรั่งครับ
ยกแล้ว
ยกแล้วครับ
จบเลยทีนี้
อาญะบอกเลยว่าอาญะอย่างเดียว
โอ้โห
มาตั้งไกลเครื่องน้ำแข็งเหตุการณ์ยกเลิกแล้วครับพี่น้อง เที่ยวนาครับ เดี๋ยวเราเบิ่งทางเพจครับสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นสิประกาศว่าสิเฮาสิมาเล่นอีกมื้อใดอีก โอ้เสียดายแทนแห้งครับพี่น้องเพราะว่าหยังมื้อนี้วันหยุดสุดสัปดาห์สำวันเสาร์เนาะพี่น้องผู้ใส่แรงงานหรือว่าพี่น้องหยุดราชการที่วันนี้ครับพูดละ เอฟ ซี เฮาก็หลายพูดนะคุณอ่าพี่น้องบ้านฮักอีหลาน้อยเท่านั้นเท่านั้นหลายๆสถานการณ์ตอนนี้ครับฟันเฟื่อนเกิน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงไหนอีหลาอยู่ไสอ่ะ
กำลังมาจ้ะ
อ๋อ
แกบ่เสาให้ได้เล่นแน่เนาะโอ
โอ้ย้
ยเสียดายมือแหม่
จังหวะเสาร์วันเสาร์เนาะ
วันเสาร์คนก็มาถ่าย เอฟ ซี มันมาถ่ายหลายเพิ่นเพิ่นมาแต่บ่ายโมงแบบนี้
เอาสวัสดีครับ ต่อ <laughs> พูดอะถึงกับโวยวายเลยว่า
เวทีก็เสร็จแล้ว เวทีก็ตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้ยเสร็จแต่พูดนะเสร็จแต่เศร้าๆนะวิธี
เอาแม่ผมจ้างต่ออะไรวะผมจ้างต่ออะไรนะ
ฮะ
ผมจ้างต่ออะไรนะ
จ้างไปใส่ล่ะ
จ้างเล่นนี่เล่นนี่แหละไม่ต้องเก็บบัตรออกมาจัดไปเลยเฮา
แม่นบ่ล่ะ
ใจถึงพึ่งได้แล้ว
ใจบ่ล่ะ โอ้ยเอาอีหล่าพูดล่ะ
คนลูกสาวกัน
ฟังนี่ก็ดีมากแล้วครับพูดล่ะ
คนคิดหอดหลาย
โอ้ย
พี่ยังออกเลยยังออกเลย
ลงจากรถจะเกียร์ไป กับเขาไอ้มอน เราไปซื้ออยู่พุ่น พูดแล้วครับลงจากรถไปอีหล่าลงไปหัวตะมานบ่นี่
นี่นี่ผม
หัวตะมานบ่
ผมมาจะหอดโดนแล้ว
แต่ได้ลงจากรถพูดนะ นั่นดีครับลงมาแล้ว ลงยิงมาแล้ว ไม่ให้พี่ให้น้องได้เบื้องหน้าแล้ว โอ้ยพี่น้องเสียดายครับ อย่าลืมหมายเรื่องเชียร์เรื่องใจกันครับมื้อเฮาเต็มเดินทาง ก็ไปนี่ เรียนอยู่ สระบุรีครับอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีพุ่นนะ บ่ได้ได้มาถามบางพี่บางน้องตอนรับว้าย พี่น้องครับเวทีอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องพุ่นนะ ตอนนี้ก็เล่นปล่อยๆอยู่โอ้ย มาน้องไก่เนาะไอ้เนาะเสียดายเนาะเรียบร้อยแล้วครับประกาศเมื่อกี้เนี่ย ประมาณห้านาทีถ่ายเลยลงแล้ว พุ่นละเสีย บีเพิ่นกับมาทามึงงานไก่ผากอยู่ครับอืม ฝนตกตั้งแต่ออกมาจากบ้านครับประมาณถนน เอ็ม หก มาฮอดโคราช ฮอดพี่นนทุน เอาพี่น้องมาให้แรงเยอะ กะรอกำลังศรัทธาจากพี่จากน้องคือเก่าล่ะ พูดนะเพิ่นมาถาเบิ่งอีหลาน้อยของหญิง อู้มีพูดนะ เสียดายครับเสียดายครับเสียดายว่ามื้อนี้มันตึงวันหยุดไหมครับมื้อเตรงพร้อม เดินทางไกลมาจากบ้านเฮาครับ สี่ร้อยกิโล ว่าไหนมาจากเทื่อพุ่นน่ะเสียละอีหลากำลัง เอ้ย พ่อได้ถ่ายรูปกับอีหลา ไปคุณแม่ ไหนล่ะประทับตาน่ะ ฮะ ทำ ทำไม
ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าต้องเอาไปเช็ดไปน้ำ
ใบเสร็จอะไร
ไม่รู้ไปเช็ดไม่รู้
อ๋อ เอาใบเสร็จไปด้วยพูดแล้วครับพี่น้อง อีหลามันกำลังพบปะกับพี่กับน้อง เอฟ ซี ถึงมารอถ่ายรูปถ่ายอย่างไรครับ มื้ออื่นเราเดินทางประมาณจากนี้ไปเท่าไหร่เก้าสิบโล วิหารแดงครับจังหวัดสระบุรี แล้วก็พักแรมอีกมื้อนึงครับในการเดินทางไกลเราก็สิไปพุ่น ไปจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเวลาหน่อยกำลังถ่ายคลิปถ่ายรูปกับพี่กับน้องเอ้าไอ้มอดไปใส่อ่ะนั่นดิโอ้ยกูแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วโรงเรียนจีนฝรั่งเอาสวัสดีครับอาจารย์มอสซาวโหดคือสิเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะยกเลิกแล้วโอ้เสียดายแทนพี่น้องครับ confirm นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ยกเลิกแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นนะเวทีกำลังสิเก็บของนะครับก็น้อยนี่เอาพี่น้องฝากกับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ เอฟ ซี สาวน้อยก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันคือเก่าแล้วครับอย่าทอดอย่าทิ้งกันครับเมื่อนี้หลังจากที่งานถูกยกเลิกไปเราก็สิเดินทางไปแสดงมื้ออื่นอยู่สระบุรี เอฟ ซี ทางนั้นก็อ๋ออ๋ออ้วนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องทุกคนนะครับ
มันบอกว่าเป็นใจอย่างเดียว
นะต้องเอายกเลิกไว้แล้วคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าไปกันใหม่ห้องงานถูกยกเลิกครับอยู่โลตัสมีนบุรีฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องคือเก่าแล้วครับบ๊ายบายครับ
จวด